ขณะนี้เวลา 8:30 เรามาที่ดิสนีย์อีกแล้ว
ชิจัน
ไม่ได้ไม่ได้
ฝากให้กำลังใจพลอยและก็ลูกๆนะคะ ดูที่หน้าจอนะคะ จะเห็นตัวอักษรสีแดงค่ะ กดตรง subscribe เลยค่ะ อย่างนั้นเลยค่ะ ใช่เลย กดแล้วยังคะ กดแล้วนะ แล้วก็กดกระดิ่งสีเทาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้กลายเป็น turn on เลยค่ะ เย้ น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณ
ฮัลโหลมามีอยู่ไหน
ฮัลโหล ตื่นเช้ามากง่วงนอนอีกแล้ว วันนี้นะคะ ขณะนี้เวลา 8:30 เรามาที่ดิสนีย์อีกแล้ว theme park นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไปในโซนของ Animal
Kingdom
Kingdom โอ้โห
โอ้โหคู่
ดู costume การเข้าป่าของพี่เบนวันนี้นะคะ ดำแดงนี
โอ้โหโอ้โห
่ สีเขียวของพี่ก็เดี๋ยวเข้าป่าได้พอดีเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็เป็นคู่
คู่เลยคู่เลยโอ้โห
สามีภรรยาก็จะต้องแบบ นิดนึงอันนี้ตัวใหม่หรือเปล่าคะ
ใช่
ได้มาเมื่อวานนี้ป่ะคะ
อันนี้ฝั่งโน้นโอ้โหพี่เกินไปแล้วพี่เพน
หัวจะโดนเท้า นี่สังเกตที่รองเท้าพี่พึ่งนะคะ คือลาก
มาหลายวันค่ะ
ตั้งแต่
อันนี้คู่หนูอันนู้นคู่ลิง คู่ลิงอ่ะ
ดูที่รองเท้าของพี่แหวนดีกว่าค่ะ นี่นะคะ มา theme park นะคะ
กินปลาโอ้โห
Theme park ถ้าเกิดว่าเดินส้นเตี้ยเนี่ยพี่แหวนจะล้มนะคะ
มันไม่ balance ก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าไม่ได้
อันนี้สนุกมากเลย
มันแบบมันเหมือนเป็นป่าจริงๆอ่ะ
ใช่โอ้ วันนี้
Animal Kingdom
สวยมากเลยที่นี่
ต้นไม้ยักษ์อ่ะ
ต้องพาเด็กปลาแน่นอน
จริง เหมาะกับการพาลูกมามากเลย
นี่อยู่ที่ Animal Kingdom นะ ไม่ใช่มีแต่ Animal นะ มีคุณด้วยนะ
อุ้ยทีนี้ดูต้นไม้ดิอลังการมาก
โอ้ยสวยมากต้นไม้เนี่ย
เหมือนในนิทานอ่ะ
ต้นไม้ใหญ่มาก
ไอ้ต้นที่มันแบบที่มันพูดได้อ่ะ
ใช
ที่เราสามารถไปขอ
่
อุ้ย มันคือต้นนั้น daddy
ฮะ
ต้นอวตาร
ใช่ต้องเอาตายไง
ต้นไม้ในเรื่องอวตารป่ะใช่ต้นนี้ป่ะ
ใช่แล้ว
ไอชอบต้นเนี้ยมันคือต้นในอวตาร ต้นที่มันช่วยชีวิตพระเอกอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
ใช่ป่ะ ไม่ใช่เนาะไม่ใช่ต้นนี้นี่
เห็นอะไรแบบนี้
น่ารัก Chip and Dale
ใช่ค่ะ มันกำลังจะกลับดงแล้ว
ชิต้าต้องชอบแน่นอนเลย
ชิต้าไง
ใช่ต้องชอบ
ช้ามากเลย
นี่ก็ไม่ช้าแล้วนะ
อะ
ต้องลากคนอื่นเข้ามา
ช้ามากช้าช้าหมดเลย
พี่เทนเนี่ยเร็วมากเลย
แล้วให้เขาเข้าไป89 คนอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
89 คน
89 คน
นาง
ใช่
ยืนนับคนอยู่
89 คน
มาอันนี้มันน่ากลัวเหรอ
ไม่กว่า
ถ้ามาถึงแล้วเขาเพิ่งมาถามว่ามันน่ากลัวใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่อันนี้บ้านผี
พี่ ไอน้องว่าไฟ
ไอ้
ทำไมอ่ะ
ป่ะ
ก็ว่าตั้งแต่ตอนเข้าแล้วมันแบบมันล็อกแขนข้าเดินเข้ามา
เล่นไม่ได้จริง
ปล่อยมือข้าก่อนไหม
ชิจันไปดูนีโม่กัน
เล่น ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาจริงจริงขอร้องไม่เอาออก
พี่ไอ ขอไอดูก่อนได้ไหมมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันบ้านผี ใช่
เปิดให้ดูหน่อยมันเป็นยังไงหรอ roller coaster หรอ
ไม่ใช่
รถไฟเหาะแบบนี้เหรอ
อันนี้แหละ ไม่เล่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันเป็นยังไงหรอ
อะไรอะ
โดนล็อกคอเลยค่ะ
ใช่อ่ะ โอ้ สนุกมากเลยอ่ะ สนุกมากเลยอันนี้โอเคนะ อันนี้โอเค
ถามว่าสนุกไหมมันก็
โอเคโอเค
มันไม่ได้เร็วมากอะคือถ้ามันแบบมาเร็วๆรัวๆไอรับไม่ได้นึกออกปะ
อันนี้ดีนะ
มันจะมีจุดที่แบบว่าคือถ้าเร็วๆรัวๆเราจะรู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไงแต่อันนี้มันยังมีแบบให้เรา slow อ่ะให้เรา calm อ่ะมันมีจุดช้าให้เราแบบ โอเคหน่อย มาที่ It's touch to be a bug แต่ว่ามันมีต้นไม้ใหญ่ไอก็เริ่มเสียวๆแล้ว
ฮะ ก็ไม่ใหญ่นะ
อะไรสูงๆใหญ่ๆเนี่ย
ไม่ชอบไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อ่ะ
เริ่มใจไม่ดีแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
อวตารในหนังไงหนังเรื่องอวตาร
เอาตั้งถ่ายที่ไชน่าไม่ใช่เหรอ ฮะ เฮ้ยเราทำอะไรอยู่นี้
เรากำลังจะไปขึ้นอวตารแล้วเราก็จะหลับไปแล้วพอเราตื่นมาเราก็จะเป็นอวตารเลย
Hi, and welcome to the Avatar program. Soon, mansions and their environment. Using avatars to fly this way was all figured out by my boss, Dr. Jackie Ogden. อินเลยอ่ะแบบ
เหมือนเราได้บินจริงอะ
อินไหม
อินมากคือแบบ
ไอ้นึกว่าไอเป็นอวตาร
ไม่คิดว่าจะมีเครื่องเล่นที่ดีขนาดนี้
เหมือนเราได้ไปอย่างนั้นจริงๆอะอยู่ทะเลแบบ
The best แล้ว
สุดยอดต้องมาต้องมาต้องมา
ที่ไหน
ที่ Animal Kingdom Orlando Disney World บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด
The best
พี่แพงไม่เล่น
ทำไมอ่ะ
นี่สุดยอดเลยใช่ไหมเคน
สวยมากมัน Amazing มากเลยนะมันไม่กลวยมันพุ่งพุ่งพุ่งแบบนี้เลยอ่ะ
Amazing ขนาดไหน มันมีลมมีน้ำมีทุกอย่าง
น้ำทุกอย่างแต่ว่ามันไม่กลัวเลย
ใช่ นะ ยอมรอ3 ชั่วโมงนะ
5 ชั่วโมงเลย
No.
อวตารหุ้ยอวตารอยู่นี่ หู
หลุดออกมาหนึ่งตัว
พี่แหวนเล่นเนาะสนุกเนาะ
ไอ้คิดว่าอันเนี้ยอันเนี้ยชาวบ้านนั้นคือ50 ล้านเหรียญอ่ะ50ไอ้คิดว่านะ
นางประเมินค่าออกมาเรียบร้อยแล้ว พี่เคนให้มูลค่า 50 ล้านเหรียญค่ะ กับเครื่องเล่นอวตารตะกี้ที่เราไปเล่นมา นางตีราคาออกมาเรียบร้อยแล้ว
ประเมินราคาแล้วเหรอ
ใช่
พี่เคนทำหน่อยดิเดี๋ยวไปเล่นที่บ้าน
โอ้ยไม่อาจารย์ไหว
จะไปอยู่เชียงใหม่เลย
นางบอก50 ล้านเหรียญอย่างนั้นเลยเหรอ
มามี
ค่ะ
ที่นี่ชื่อว่าอะไรนะเอสโซเอสพอร์ตเอสโป
F F
เอสคอร์ต
F
ก็ที่นี่ไม่ใช่ของเล่น
นางพูด F พอร์ตไม่ได้
เอสคอร์ต คอร์ตคอร์ต เอสคอร์ต
ไม่ มันไม่ใช่ S
แอปคอร์ต โอเค
บอกว่ามัน drink มันมี drink
11 country
ของทุกประเทศใช่ไหมกี่ประเทศนะพี่
11
11 ประเทศนี่คือ
11ใช่
11 drink ที่วันนี้เราต้องผ่านกัน
ซึ่งไม่รู้ว่าจะผ่านพายุฝนไปได้ก่อนหรือเปล่า
อะไรนะ เรามาเดินทั้งวัน
สวยมากเลย สิ่งที่เราแบบประทับใจที่สุดในวันนี้คือสิ่งนี้ค่ะ อันนี้เคยเห็น rainbow แบบเต็มแบบ
เรามาที่นี่ไม่ได้เล่นอะไรสักอย่างเลยนะ
มาที่นี่เดินวนไปรอบนึงค่ะ เหมือนมาเดินออกกำลังกายได้เพราะว่าฝนตก คือแบบ stop เล่นแค่เอลซ่าที่เดียว หลังจากนั้นคือเดินวนรอบนึง แล้วกลับมาแล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์เราก็คือนี่ rainbow ดีมาก ทุกคนถ่ายรูปกันหมดเลย เดี๋ยวเราต้องเดินทางกัน 4 ชั่วโมงนะคะ
ชอบมาเล่นมาที่ไหนตอนนี้ไอซิ่งเวิลด์หรอ
Harmony of the Sea, the biggest cruise in the world.
อู้หมาย
บ๊ายบาย